สวัสดีครับ ผมนายภัทรพงษ์ดีเลิศ รหัสนักศึกษา 1660903434 นะครับ วันนี้เราจะมาออกแบบวงจรแบบ Mod 7 นะครับ โดยใช้ JK ฟลิปฟลอป หลักการออกแบบของเราคือ เราจะใช้สัญญาณ clock เข้าแค่ตัวแรกและตัวถัดไปจะใช้ output เป็นสัญญาณ clock นะครับ ในการออกแบบครั้งนี้เราจะใช้ IC ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เพื่อให้เข้ากับการออกแบบแบบ Mod 7 ของเรานะครับ แล้วก็เรานำขา clear ของทุกตัวเนี่ย ไปเชื่อมกับ NAND gate นะครับ และจะใช้ LED 3 ตัวเชื่อมกับ output ของ NAND gate นะครับ วงจรเนี่ยจะมีการรีเซ็ตนะครับ เมื่อถึงสถานะที่ 7 หรือเลข binary 111 นะครับ แล้วก็เมื่อ LED ทั้ง 3 นะครับ D1 D2 และ D3 นะครับ เลข binary เท่ากับ 111 นะครับ จะรีไปที่เลข binary 000 นะครับ ขอบคุณครับ